คุณ โชติกานะครับ คุณตาคะขา ทำไงจึงจะหายจากการนอนละเมอเพ้อพก โอ้ยนอนละเมอทุกวันทุกคืนเลยคุณตามีวิธีไหนเนาะจะช่วยหนูบ้าง นะลุงก็นอนกับลุงสิ นะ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  ดึกดึก เวลาลุงพานอนฟังหายใจดีๆนะครับ กล่อมน้องนอนไง นะ ลุงก็นอนกับลุงทุกๆคืนอยู่หน้าจอนั่นนะครับ นะ แล้วมันจะหาย ละเมอเอง โอเคไหม โอเคนะหายแน่นอนด้วยลุงจะรู้เรื่องพวกนี้ ดีแล้วครับที่ขอความช่วยเหลือจากลุง แล้วลุงปรารถนาดี นะคำว่านอนกับลุงหมายความว่า ก็เปิด TikTok ทั้งคืนเลยครับผมโอเคไหม เข้ามาตรงนี้ เวลาลุงตอบปัญหาเสร็จเนี่ย จากนี้ลุงก็จะไปนอนแล้ว ขณะนี้เวลามัน 1:00 กับ 14 นาทีใช่ไหมเดี๋ยวนี้ จากนี้ก็จะไปนอนเคาะระฆังเป้งบางทีก็เคาะบางทีก็จะไม่เคาะ หลังๆเนี่ยเคาะระฆังเป้งมันมีอยู่ในคลิปอยู่แล้วใช่ไหม ไอ้คลิปปักหมุดนั่นแหละเอาตรงนี้เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับฟังตรงนั้นด้วยแต่เวลานอนก็นอนพร้อมๆกันก็จะรู้ว่า มันก็จะหายละเมอเพ้อพก โอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับทำครับ นะอย่าลืม สูดหายใจเข้าไปลึกๆแล้วก็นานๆเรียกว่าเราเรียกว่างับอากาศ เราจะได้ความรู้สึกที่ดีออกมาในส่วนตัวนะครับแล้วมันจะลบเลือนคำว่าละเมอออกไปทำครับเวลาขอร้องจากลุงแล้วรอลุงช่วยแล้วทำตามลุงที่ลุงบอก ก็จะประสบความสำเร็จนานาประการโอเค thank you very big ที่ใช้บริการลุงและไว้ใจลุงกับคณะทำงานนะจ๊ะนะจ๊ะจบข่าวครับ